สถานีวิทยุมก.ร่วมกับมูลนิธิโครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน เสนอสาระนานากับสารานุกรมไทย วันนี้เสนอตอน การใช้ยารักษาโรค
สาระนานากับสารานุกรมไทย
วันนี้เสนอเรื่องการใช้ยารักษาโรค ความมุ่งหมายในการใช้ยารักษาโรคคือ ต้องการให้โรคหายเร็วที่สุด ไม่เกิดผลเสียจากการใช้ยา และสิ้นเปลืองน้อยที่สุด การที่จะบรรลุเป้าหมายจำเป็นต้องมีความรู้เรื่องโรค เรื่องยา เรื่องที่ควรละเว้น และสิ่งที่ควรกระทำความรู้ต่างๆ เหล่านี้อาจทำได้จากการอ่านวารสารทางการแพทย์ การสื่อสารมวลชนในรายการของทางราชการ หรือที่เชื่อถือได้ และจากการสังเกต รวมถึงไต่ถามผู้รู้ผู้มีประสบการณ์ โดยเฉพาะแพทย์พยาบาลและเภสัชกร เช่นโรคบางอย่าง เช่นไข้หวัด อาจหายเองได้โดยไม่ต้องใช้ยา หรือใช้เพียงยาลดไข้และพักผ่อนให้เพียงพอท่านที่สนใจสาระนานาเพิ่มเติมในสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน สามารถเรียนรู้ได้ที่ www.saranukromthai.or.th